สวัสดีค่ะทุกคนเรามาพบกับช่อง friend sakura อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาสอนทำท่าเต้นไปดูกันเลยค่ะ อ่าดูมาจากช่องพี่แตงกวานะคะ ซึ่งพี่แตงกวาเขาก็ไปดูมาจากช่องต่างประเทศนะคะในช่องต่างประเทศก็อาจจะไปดูอีกช่องหนึ่งแล้วก็ต่อต่อๆกันไปนะคะ ถึงกว่าจะมาได้อ่ะงั้นเราไปเริ่มกันเลย let's go ก่อนอื่นนะคะเราจะเริ่มจากตัวผู้หญิงนะคะ อันนี้ไปที่เมนู เอ้ยไม่ใช่เมนูสิชลา edit นะคะ แล้วก็ชลาเอ้ย pose mode นะคะ pose mode แล้วก็ talk daily talk daily กดเข้าไปเลยนะ แล้วเลือกเลือก talk daily ไปที่ อันดับที่ ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ หาเจอกันยังอ่าถ้า talk daily ห้า ยี่สิบ ก็จะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วเราจะกดแบบ double click เลยนะคะ แบบ carry carry คือกดแบบ carry แล้วก็ talk พร้อมกันเลย ให้มันขึ้นมาแต่ carry อีกครั้งนะคะ แล้วก็แต่พี่แตงกวาเขาจะทำแบบ carry กับ hug ต่อเนื่องแบบ double click นะคะ แต่เราจะไม่ทำแบบนั้น เพราะว่าคือมันยากมากนะคะถ้ากดแบบ double click แบบนั้นนะมือเราไม่ทันแน่นอนนะคะ แบบง่ายสุดแบบ carry ครั้งเดียวนะคะ carry แล้วก็ไป talk แบบ double click อ่าจะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ถ้าเรากดแบบ double click มองทันกันหรือเปล่า ถ้ามองไม่ทันก็ขอโทษด้วยนะคะ อืม เสร็จแล้วนะ แล้วก็ไปกด reset pose เออ แล้วผู้ชายมันก็จะตัวเอียงๆใช่ปะล่ะไม่ใช่ดิเจ้าชาย เออ เจ้าชายตัวเอียงๆเราไปปรับนะคะที่ Z Z บวกมั้ง Z ลบดิ Z ลบ อืม รอก่อนนะแป๊บนึง เราจะต้องไปปรับที่ Z ลบนะคะ อุ้ยโทษทีค่ะ ไปปรับที่ Z ลบนะคะ แป๊บนึงนะ อ่ะ โอเค ได้ละ กดไปหนึ่งครั้งนะคะ Z ลบนะ อ่านออกกันเนาะ ทีนี้เราก็ปรับตามใจชอบได้เลยค่ะ คือจะปรับขึ้นปรับลงปรับซ้ายปรับขวา อ่า อย่างที่รู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่าเราเนี่ยไม่ถนัดในการใช้ลูกศรในการชี้นะคะ เราก็ยังหาแอปที่สามารถใช้ลูกศรในการชี้แล้วเราก็สามารถที่จะเลื่อนอะไรได้ เนาะเอออ่ะทีนี้เราก็ปรับให้เจ้าชายเนี่ยเขาหันมาหาหน้าเรานะคะ กดเข้าไปเลยอ่ะปรับมุมมองอ่ ทีนี้ก็ให้ผู้ชายนะคะ เลือก pose mode Talk Daily นั่นเอง ไปที่ท่าที่เท่าไหร่นะ เอ่อแปดสิบเอ็ดนะคะแปดสิบเอ็ดอืม เราจะกดช้านิดนึงนะคะ อืมแป๊บนึงนะคะรอก่อนนะคะ เอ๊ะเหมือนเลยเลยอะ เฮ้ยเลยเปล่า เออเลยจริงด้วยอ่ะมามาต่อแล้วต่อละอันทีนี้เราก็ปรับผู้ชายนะคะเอ้ยเจ้าชายดิให้เท่ากันนะคะ ปรับให้เท่ากันเลยนะ นี่ ช่วงนี้ก็จะดึกหน่อยนะ ปรับให้มันเท่ากันเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ไป เอ่อแบบ stop แบบให้มันเหลือศูนย์ที่ pose mode นะคะ รู้จักกันไหมเนี่ย ที่ <laughs> stop reset ไม่ใช่ reset เอ่อไอเนี่ย pose นะคะ แล้วก็จะได้นี่นะคะ อันนี้ให้มันเหลือศูนย์แบบนี้เลย เราก็จะได้ท่าเต้นแบบเต้นระบำงำหงอย อืมก็ได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าเข้ามาใกล้เนี่ยมันก็จะดูแปลกๆไป อันนี้เอาตรงนี้ออกก็ได้นะ ไอ้ตรงที่เราบอกให้กดตอนนั้นอะ เอาออกไปเลย เพราะว่ามันจะใกล้เกินไป โอเค เดี๋ยวเราก็ได้แบบนี้แล้วนะคะ อาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะ เพราะว่าเรายังไม่เคยทำนะคะ อ่านี่ หน้าตาออกมาก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะคะ อุ้ยใกล้อ่ะ คือใกล้มากๆเลย เป็นซีรีส์ได้เลยอ่ะ เผื่อใครที่อยากจะไปทำการ์ตูนละคร แล้วอะไรนะคะก็เออเชิญทำได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวอ่ะเนี่ยเวลาเราเต้นเราก็กดตรงจ้ามจ้ามจ้ามนะคะ คือกระโดดนั่นเอง เนี่ย อ่ะแล้วเดี๋ยว ถ้าจบคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะมาสอนทำเอ่อพลุอะไรนะพลุเวลาเขาลอยกระทงกันน่ะเขาก็จะทำกันนะ เป็นสิ่งที่อันตรายนะคะ โดนแล้วแขนขาดขาขาดได้เลย อืม อันนี้เพราะว่าแต่เราจะมีแบบการซื้อที่ซื้อกับพี่หมีได้นะคะ อ่าเราจะไม่ซื้อกับที่คนที่ขายยาแถวแถวในเมืองซากุระนะคะเราจะมาซื้อที่ปราสาทนะคะ อ่าเพื่อนๆเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยมันอยู่ตรงไหนอะแต่ถ้าใครรู้แล้วก็ แล้วไปนะคะก็คือไม่ว่ากันเนาะเพราะว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่รู้ก็ โอเคไม่รู้ก็ไม่รู้ อืม เราก็เต้นรำเดี๋ยวเอาเนื้อเพลงมาให้นะคะลาลาลา ลาลาลา ลา ถ้าจะจบคลิปแล้วนะคะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ อืม ลาลาลา ลาลา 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 บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ ฝันดีค่ะ ตอนนี้ก็จบคลิปกันแล้วนะคะ บ๊ายบาย ฝันดีนะคะเพื่อนๆ